ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Review Hub แหล่งรวมรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุด สเปคละเอียด และนวัตกรรมยานยนต์แห่งอนาคตก่อนเริ่มรีวิววันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ จากทั่วโลกวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Honda NBox รุ่นปี 2026 รถมินิคาร์ 5 ที่นั่งที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การขับขี่ในเมือง อย่างแท้จริง Honda NBox 2026 เป็นการพัฒนาต่อยอดจากซีรีส์ยอดนิยมของ Honda ที่ผสมผสานดีไซน์ทันสมัย เข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะและพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเกินขนาดภายนอกของรถมาในสไตล์เรียบหรูแบบญี่ปุ่น ตัวถังทรงเหลี่ยมที่ออกแบบ ให้ลดแรงต้านลม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดกระจังหน้าลายโครเมียมแบบใหม่ให้ ความรู้สึกหรูหรา ส่วนโครงสร้างตัวถังน้ำหนักเบาแต่มอบความแข็งแรงปลอดภัย ช่วยประหยัดน้ำมันและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ภายในห้องโดยสาร Honda NBox 2026 มา พร้อมพื้นที่กว้างขวางเกินค่าสำหรับรถขนาดกระทัดรัดเบาะนั่ง 5 ที่นั่งออกแบบ ให้มีพื้นที่ขาและศีรษะสบาย พร้อมระบบพับเบาะที่ปรับเปลี่ยน ได้หลากหลายเพื่อรองรับสัมภาระทุกขนาดวัสดุภายในสัมผัสนุ่ม และดูพรีเมียมแผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ แสดงผลระบบนำทางสื่อบันเทิงและฟังก์ชันเชื่อมต่อแบบครบครันนอกจากนี้ยังมีหน้าปัดดิจิทัล แสดงข้อมูลการขับขี่ระบบสั่งงานด้วยเสียงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และแท่นชาร์จไร้สายที่เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้ ด้านสมรรถนะ Honda NBox 2026 ใช้เครื่องยนต์ขนาดเล็ก ที่ให้กำลังตอบสนองดีเยี่ยม และประหยัดน้ำมันสูงสุด เหมาะกับการขับขี่ในเมืองระบบเกียร์ CVT รุ่นใหม่ ให้การเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและควบคุมง่ายรุ่นไฮบริดช่วยลดการปล่อยคาร์บอนและเพิ่มแรงบิดทำให้ขับสนุก และมั่นใจยิ่งขึ้นระบบกันสะเทือนปรับจูนใหม่ ให้ขับขี่นุ่มนวลเสริมด้วยฉนวนกันเสียงรอบคันที่ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบแม้ขณะขับในเมืองที่จอแจ ในส่วนของความปลอดภัย Honda NBox 2026 มา พร้อมเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ครอบคลุมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติระบบ ช่วยประคองรถ ให้อยู่ในเลนระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน และระบบอ่านป้ายจราจรทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจในทุกการเดินทางอีกทั้งขนาดตัวรถที่กระทัดรัด ยังช่วยให้จอดง่ายและขับคล่องในทุกพื้นที่ โดยรวมแล้ว Honda NBox 5 ที่นั่ง 2026 คือรถคอมแพคอัจฉริยะที่รวมความสะดวกสบายความปลอดภัย และนวัตกรรมในคันเดียวเหมาะกับคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวแต่ไม่ลดทอนความหรูหรา Honda พิสูจน์อีกครั้งว่าความยอดเยี่ยมไม่จำเป็นต้องมีขนาดใหญ่ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด จากเราทุกสัปดาห์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า